วันนี้นะครับจะมาขออัปเดตนะครับแบรนด์ดียี่ห้อนี้นะครับ ผมเพิ่งได้มา สิบห้า ลังนะครับ เมื่อวานนะครับคือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับไม่ดราม่านะครับ ไม่ได้เอามากักตุนนะฮะแต่ว่ารวมๆกันกับเพื่อนฝูงนะครับ สั่งมา เอ่อเช็คก่อนเลยนะครับว่า นี่นะครับลังหนึ่งก็มี สิบสอง ครบ นะครับ แต่ว่าเช็คก่อนเลยว่าของแท้หรือเปล่า นะครับ ดูบน นี่ครับอากรสแตมด้านบนนะครับ เอส ดี สองสี่ ศูนย์เก้าสองสอง นะครับ เช็คกันตรงนี้นะฮะ เอส ดี สองสี่ศูนย์เก้าสองสอง โอเคนะครับ แล้วก็ดูด้านในนะครับ ด้านในผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า นะครับ เอส ดี สองสี่ ศูนย์เก้าสองสอง ตรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นของแท้ นะครับ จ่ายไปทั้งหมด จ่ายไปทั้งหมดนะฮะสี่ใบเทาถ้วนๆนะครับ ตกแล้วก็อยู่ที่ สามสามสาม ต่อหนึ่งแบนนะครับ ก็ถือว่าราคาสูงนะครับ ก็แต่ยังไงได้ฮะ ก็ของมันหายากนะครับ ยังไงก็ต้องยอมจ่าย เพราะว่าเราก็ดื่มกับเพื่อนๆเป็นประจำอยู่แล้ว โอเคนะครับ มาอัปเดตให้ครับ